มาพี่น้อง
จวดจัด ลูกโดด
มีหมูกินแซ่บก็กินผู้เดียวไหม
เอาไม่หมูกินกระแสบเนาะ กินผู้เดียวข่อยยังกินผู้เดียวซุมื้อ ไม่หมู เปิดอันนี้ไว้แม่
นั่นแหละยินเสียงมันสิอันลิขสิทธิ์บ่ล่ะ ทีวีไหม สาม ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
แม่อุ๋ยกินแซ่บสวัสดีจ้า
เมื่อนี้อันผู้ใหญ่บ้านรัสเซียได้มีโอกาสมากิน เขาเอิ้นหยังซอยจุกับแม่อุ๋ยพี่น้องอันเห็นเล่ากินข่อยอยาก
ซอยจุ เจ้าขมพี่น้องจ้าเอาพุทธถ้วยรถเฮา
แบ่งกันคนละถ้วยพี่น้อง
มันสิญาติกัน
ญาติกัน <laughs> มันจังบ่ได้ญาติกันเห็นเล่ากินอันข่อยเลยอยากแม่อุ๋ยเขาอยากกินซอยจุกับเจ้าเด้มาตี้ว่าซั่นว่าครั้งที่สองพี่น้องที่อันข่อยมาอัน
แม่น
บ้านแม่อุ๋ยมาเยี่ยมมายามเล่า ก็เลยได้มากินซอยจุ เนื้อสดสดตับก็สดคักเนาะ ตับตาแซ่บคักข่อยว่า อัน มื้อนี้พยาบาลมากินกับแม่อุ๋ยนะครับขั้นนั้นผู้ใดเห็นก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่อุ๋ยกินแซ่บแล้วก็ช่องกินแซ่บแฟนเพจใช่ไหม
แม่อุ๋ยกินแซ่บแฟนเพจ
นะครับทั้งอันทั้ง Facebook นะครับแล้วก็อัน คือกันนั่นแหละเนาะ
คือกัน
<laughs> กัน อันสามารถส่งกำลังใจให้ตัวข่อยสองคนได้เด้อครับเด้อเพราะว่าอันกะ
แม่นจ้า ช่องน้อยๆนี่ล่ะบ่ไปไสมาไสจักเทื่อ
ช่องน้อยๆเนี่ย <laughs> ช่องน้อยๆจังข่อยก็มาอาศัยแม่อุ๋ยคือกัน <laughs> เอามื้อนี้ก่อนสิกินเฮาต้องมีล้างแนวล้างคอเด้
จวดจักหน่อยเอา
เดี๋ยวข่อยลิ้นให้เจ้า
ผู้อาวุโสบ่
ให้โอบุโซก่อน
โอ้
อ่ะ
ย
ตามแกจังหน่อยกัน
ตำจอกพี่น้อง
ทำจอก่อน ขออนุญาต
บ่ เคยกินออกสื่อจักเทื่อเด้อนี่
แซ่บ
คันเจ้าบ่มาข่อยบ่กินเด้อ
ข่อยก็อันอยู่เมืองไทยข่อยบ่ได้กินเด้ตั้งแต่ข่อยมาข่อยบ่ได้กิน
ลุยโลด
ลุยเลยเนาะทำแหลก
จวดโอ้ยเบิ่งลูกโดด บ่เอาเข้าติเจ้า
ข่อยอันชิมเนื้อก่อนเนื้อมันกำลังสิงามเนี่ย
นี่แม่เอาตัวนี้แม่เจ้าแม่
<laughs> กำลัง ใหญ่โพด พี่น้อง แจ่วแม่อุ๋ยแซ่บแซ่บ
เพิ่น ย่องกินดีดีดอก
บ่ได้ว่าเลย อีหลีแจ่วแม่อุ๋ยเฮ็ดแซ่บแซ่บขมอำลำ
ดีแท้เด้ข่อยใส่ เป็นผักกระ
ดีแท้มันสิหอมนะ
อันนั้นจะออกหวานๆต่อ ลูกโดดเผ็ดเผ็ดเด้อ สิว่าข่อยบ่บอกเด้
ตับ
กระเทียมพริกพี่น้องเลยใส่ไปรด ปั่นห่อเมียง
ตับบ้านบานพี่น้อง เข้ากัน
สำลัก
ผักเจ้าเตรียมมาร่างการครับเนาะ เต็มถาดอยู่ผัก
เห็นเสร็จต้องผักอะไรมันก็แซ่บ
เขาจักปั้นเลยพี่น้อง
ก็ไปแซ่บพอ
ข้าวเหนียวไม่อุ้ยอันหนึ่งห่อนๆจ้ะ หอมข้าวเหนียว เขาห่อนๆคุยแห้งแซ่บ
จะข้ามก่อนข่อยก็ได้
เอา ยันได้ข่อยได้ลื่น
เนี่ย
นี่ลูกเตา หั่นแบบลูกเตา
ยังไม่ได้เตะขอบคุยอย่างเดียว
รุดๆดืดๆเอารถ
นี่เรียกคืนก่อน โดนๆได้พอกันเนาะ เขาไม่ดูอยู่ไกลกันเท่าใดที่ห่างกัน
หลายเดือนแล้วเดี๋ยว
มาหากันยังอ่ะ
เพิ่นกลับบ้านมา กลับมาถึงชลบุรีอีกไปต่อเชียงใหม่อีก ก็เลยได้มามื้อนี้แหละพี่น้องจริงๆอันนัดเล่าหลายมื้อแล้วเราบ่ว่าง
คิวทอง
เล่าอันบีซี่ <laughs> ยุ่งครับ
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแหละยังยากค่าแต่เฮ็ดไส้กรอก
ไอ้ก็ออเดอร์อันอีกแล้วเนี่ย
หลายครั้งบ่
มันบ่ได้เฮ็ดมาฝาก ขายเบิด
ขายเลย
งวดหน้า งวดหน้าเด้อ
ขายเอาเงินไปก่อน
โอ้จับกัน หวานหวานพันประดดเนาะ30 กีบพันตับ ใส่กระเทียม บักพริก นะพี่น้อง
จวดจัด ลูกโดด
มีหมูกินแซ่บก็กินผู้เดียวไหม
เอาไม่หมูกินกระแซ่บเนาะ กินผู้เดียวข่อยยังกินผู้เดียวซุมื้อ ไม่หมู
ถึงจะแซ่บโพด
กระเบิงโหลดบุญ
จะบอกนะ ปัญญาสิได้ตื่น <laughs> จักบอกกัน โซจูนี่ มันขึ้นนำผลไม้นะ แต่ว่าว่ะ
แม่น
มันหวานออกหวานหวานนะข่อยบ่เคยกินจักเทีย
กินแล้วก็สิหวานจ่วยๆตัวไป
เมาบ่
บ่เมา
สิ
ถ้าเบียร์เมา ก็จูบ่เมาดอก ซึมๆไปซื่อ
โซจูนี่กลับไปกึมๆแบบว่าเนิบๆบ่ะ
อืม ไปใส่ข้าวคั่วน้อยโพดติ ข้าวคั่วมาจากบ้านคั่วมาจากบ้านได้นี่
หอม กับหัวหอมหอม เวลาจากหัวนี่จะเอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมันก็แซ่บ ฝากติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแล้วก็ไปเบิ่งแม่อุ๋ยกินแซ่บเด้อจ้ะ
ทั้งสองคนเด้อพี่น้อง ช่องอื่นเขา เฮ็ดได้บ่เท่าใดเขากลับปังแล้วเนาะ
แม่นเจ้าของหลายปีแล้วบ่ทันไปน้ำมันหลัง
3-4 ปีแล้ว ข่อยแห้งคักเด้
เจ้ากับข่อยผู้ใดเฮ็ดก่อนกัน
ข่อยเฮ็ดเดือนพฤษภา
พอกันแหละ3 ปี
3 ปี
แต่ว่าเพจเนี่ยข่อยมาเฮ็ดที่หลังเจ้า
แต่ก็ลงไปว่า ไปทั่วไปทีบแต่ก่อนเขาบ่รู้
เพจอันกับบ่ค่อยได้สนใจได้ข่อยตะกี้ข่อยก็เน้นแต่ YouTube อย่างเดียว จนอันเขามีเพจปลอมข่อยก็เลยเฮ็ด เขาเอาไปลงคนติดตามหลายก็เจ้าของนี่อีกเนาะ
มันช่องจริงอันคนติดตามบ่หลายจ้ะ <laughs> ช่องปลอมคนติดตามเป็นแสน แต่เรากินเป็นตาแซ่บพี่น้อง
FC มาบอกเดี๋ยวข่อยค่อยรู้ ข่อยก็เลยมาเฮ็ดเลขปีกว่าเพจ
ปีกว่าแล้วปะ แต่ของข่อยกับโลกมาโดนแล้วล่ะไม่เว้ยจะมาอยู่ตอนนั้นอยู่รัสเซีย
เจ้าเฮ็ดก่อนข่อยเพราะว่าข่อยได้ไปเบิ่งเพจเจ้าอยู่
อยู่รัสเซียตอนนั้นก็รัสเซียปิดกั้น Facebook เนาะ มันก็เลยมองบ่ใครเห็นดอก ว่ามันเมาแล้วบ่ลิ้นพันกัน
เนื้อพันตับ30 กีบมันให้หน่อยไรเพราะขามันให้หน่อย มันเหมิด ไปซ้ำนั่น
จะเป็นแซ่บแซ่บ
พริกเผ็ด
แม่อุ๋ยกับเผ็ดก็ข่าวแซ่บแซ่บนี่พี่น้อง
ยองกินดีดิ
อีหลี แล้วน้ำจิ้มกัน สุดยอดความแซ่บเลยอีหลีแซ่บแซ่บ จนต้องเอาข้าวเหนียวจ้ำ แซ่บ
สุดยอดเลย
แซ่บแซ่บ น้ำจิ้มเขาจำพันนี้นะ กินบะเบิดของฮอกระบาดด้วยน้ำจิ้ม
เอาไปด้วย
แม่อุ้ยกินอันเผ็ดเก่งๆที่พี่น้อง แต่ละคลิปเนี่ยแดงจึ้งคืนวะ คอยใส่บะหลายเนี่ย ใส่พอดีแต่ว่า เผ็ด
เพราะเป็นคนกินเผ็ด
ขนาดนี้ขอยยังเผ็ดแล้วเนี่ย
พริกอันเอามาจากบ้านนั่นมันไม่ได้เผ็ดเนี่ย
เนี่ยว่ะพริกป่นนะ
แมนถึงพริกป่นพริกสดเนี่ย
เนื้อพันตับพี่น้อง
แจ่วบกบ่
ของข่อยแห้งแล้ว แซ่บได้ เนื้อพันตับไปเลย แซ่บ
โอ้ยเคยกับเผ็ดอยู่เด้อนี่
แซ่บ เผ็ดจะแซ่บ ย่อมเผ็ด
มาเผ็ดมันสีขาว
เพราะว่าแซ่บ จนสามารถ อากาศหนาวๆแล้ว
แม่นอากาศเย็น
อากาศหนาวๆลมแห้งแบบเนี้ย
ลมแห้งเข้า20 องศามื้อเช้านี่ มื้อเช้า ก็ไปส่งลูก
อยากมีโมเมนต์แบบว่า ใส่ เสื้อกันหนาวนะก็อยู่เมืองนอกคือสิบ่ได้มีดอกบ้านเฮา
เจ้ารัสเซียเนาะ ก็สิหนาวคักตอนนี้หนาวบ่รัสเซีย
หิมะตกแล้ว
บ่ แต่มีโอกาสไปเหยียบจักเทื่อเด้เนาะอันหิมะนี่ไหม
อัน เขาบอกว่าอันท่านถือหวยเนาะ18พาแม่ไปเที่ยว บ่ถือซ้ำ
เอาเข้าไปน้ำเลยเด้อ
ไปบ่
งวดหน้าถ้าถือเอาเข้าไปน้ำเลยเด้อ
ไปบ่เฮา
ไป
ก็สิมาชวนกลับไปอยู่
เก็บเงินก่อน ไปง่ายปะไปเที่ยว
ก็เที่ยวง่ายไปลองขอพิซซ่า
อ้าวบ่ ไม่ได้พาสปอร์ตก็ได้บ่ ถ้าข่อยไปเหยียบหิมะเนี่ย
ฟรีวีซ่า30 วัน
โอ้
แล้วก็
อันคือไปญี่ปุ่นอีหยังเนาะบ่ต้องเฮ็ดวีซ่า
รัสเซียเขาง่าย
บ่ต้องไปขอวีซ่ามันนั่นยากเถอะดิ คือสิผ่านเนาะ
แค่เรามีอัน booking โรงแรม
จองโรงแรมไว้
โรงแรมแบบ
ค่าตั๋วก็สิแพงเนาะโอ้ยเก็บเงินจักปีแล้วก็สิได้ไป
ไปกลับน่าจะ40,000
ไปกลับ40,000เต็
ช่วงนี้นะ
ช่วงนี้แพงเลยถูก
ช่วงนี้แพงแหละเพราะว่าเขาตีกันนะ รัสเซียกับยุอันนั้นเขาตีกันนะ ก็เลยราคาแพง
อืม
ข้าวเหนียวจ้ำตักตอนก่อนพี่น้อง
เอาสับคนละตอนเร็วๆไปจากตอน ตับกับอันให้หน่อย เอาขาย่างแต่อัน
ฉันจะเบิด
แบบว่าเพิ่นย่านคนที่มาซื้อเนื้อไปเฮ็ดลาบแล้วบ่ได้เครื่องในนะเพิ่นให้หลายบ่ได้
ครับพี่น้อง คุยแจมหมูแซ่บแซ่บ อืม
กินแล้วจ้ะ
ชาวดีกินเลย
นี่ เอา ม่วนๆใจพี่น้องเอ้ย
เพื่อนแขวดี
ดีบ่ดีเราก็เตะเขาโกงไปก็ได้
หัวปากดีดีดอก
อืม
สงสัยอัน เพิ่นเมาโซดอยู่
สองแก้วหนึง
จองแก้วหนึ่งกับเมาได้พี่น้อง เดี๋ยวโดนได้กินเทียนึงไม่ได้กินจ้าเทียแต่ไม่เมืองไทย
โอ้ยทิชชู่ลืมมาม่า
เอาอันคลิปยาวหรอมีเว้ย
อืม
10 กว่านาทีล่ะ
ไปแล้ว
เอาคลิปนี้อันผู้ใหญ่บ้านรัสเซียขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ แม่อุ้ยนี่เฮ็ดกับข้าวสุดยอดแซ่บอีหลีอันทุกสิ่งทุกอย่างนี่แม่อุ้ยจะเตรียมไว้ให้ข่อยเบิดเลยเด้อพี่น้องเราจะเตรียมไว้ดีดีผักกาดแตกสวดๆอยู่เป็นสวนสองสวนอยู่ อันก่อนจะไปก็ขอให้พี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใส่หลายๆครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียและช่องแม่อุ๋ยกินแซ่บแฟนเพจแล้วก็ YouTube แม่อุ๋ยกินแซ่บนะครับพี่น้องอันผู้ใดยังไม่ได้ติดตามช่องแม่อุ๋ยกะ ติดตามเรากินข้าวแซ่บจังซี่พี่น้องเฮ็ดกับข้าวก็แซ่บ
จ้า
แล้วก็อันแฟนคลับแม่อุ๋ยยังไม่ได้ติดตามผู้ใหญ่บ้านรัสเซียก็ฝากกันฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเด้อ
จ้า
คลิปนี้ไปแล้ว
สองนะอืม
คลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับแม่อุ๋ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับที่
จ้า พอกันไหมเฮา
พอกันไหม ขอบคุณแม่อุ๋ยหลายๆนะครับเด้อที่อัน จัดเตรียมไว้ให้ย่างรับอย่างดีพี่น้องมาจากไหนแล้วก็ใจดีใจดีไปแล้วครับอ้าวบอกหลาย
จ้าไปแล้วจ้า
บ๊ายบาย